ณ บริเวณศูนย์นันทนาการคลองเตยบ่อปลาวาฬเขตคลองเตยกรุงเทพมหานคร มีการจัดโครงการคืนแก้วตาสดใสสู่ปวงชนชาวไทยซึ่งสำนักงานเขตคลองเตยร่วมกับสมาคมอนุเคราะห์คลองเตยประเทศไทยและโรงพยาบาลบ้านแพ้วจัดขึ้นเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้มีการตรวจสุขภาพสายตาให้แก่ประชาชนที่อาศัยในเขตคลองเตยและบริเวณใกล้เคียงมีประชาชนไปรับการตรวจสายตากว่า ห้าร้อย คนพบปัญหาทางสายตาเช่นต้อกระจกและต้อหินในผู้สูงอายุจำนวน หนึ่งร้อยเอ็ด คน ทั้งนี้สมาคมอนุเคราะห์คลองเตยประเทศไทยจะนำผู้สูงอายุที่มีปัญหาทางสายตาดังกล่าวไปผ่าตัดที่โรงพยาบาลบ้านแพ้วอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย